หนึ่งผักหวานเฮา หนึ่งผักหวานกับหนึ่งเห็ดเด้อนี่ สองอย่างอยู่นี่
ของหลายอยู่
ลาบ
ลาบมีของ
แล้วก็
ผักกับนี่คือ
หนึ่งผัก สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไก่บ้านนา ตอนนี้ก็ตอนแลงแล้วเด้อทุกคน ใกล้สิค่ำแล้ว เดี๋ยวตอนนี้ก็เฮาสิไปหาเอามดแดง เห็นอันมันมีไข่อยู่ได้ พอดีเฮาแหย่เบิ่งอะนะ แหย่เบิ่งเลยเห็นไข่มันหลาย เดี๋ยวไปเอาแล้วก็เดี๋ยวเฮาสิเอามาอันเฮ็ดอันอยู่เฮ็ดกินเลย ตอนนี้อยู่กลางด่านนะ แถวด่านนี่ทั้งหมดหลายเนาะ หม่องใดนี่เฮาเอาอันหม้อนึ่งแล้วไปอันเอา หลายขนาดโลด ไข่มันนะ แต่บางฮังก็สูงได้ แต่คือแนวนั้นเจอมันอันนั้นหมด ผู้ มีฮังอยู่เทิงผู้ เดี๋ยวจะได้สิขึ้นนะ อ๋อ ทุกสุดๆ เลย โอ้ย ป๊าดโธ่ ไข่มันหลายอยู่เลย ฮังน้อยๆ นี่ โอ้ ฮังนี่เป็นตาสิหลายอยู่เด้ เป็นตาสิมีไข่หลายอยู่ โอ้โธ่ เอาไว้จังได๋ ติได้ขึ้นมานี่ก็หมดเต็มละ โอ้ย บ่มีบ่มี โอ้ย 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 อุ้ย ป๊าด บ่มีอัน ฮอดไข่ นี่เด้อ ไข่มัน ถือว่า ได้อยู่แต่บ่หลายปานใด <laughs> เอาสองหั่งสองหั่งสามหั่ง มีแต่หั่งน้อยๆนะ แต่นี่หมดนี่ก็เดี๋ยวเราสิเอาไปใส่อันนั้นเลย เอาไว้อันเฮ็ดกินตอนแลงเลยทุกคน พอทุก มันขนาดเนาะแม่เนาะ
มันนี่หนึ่งไก่นะไก่ตีนเดียวไม่ได้
<laughs> โอ้ย
ตัด ตัดดึงเนาะ
เออ อืม
341
อืม
นี่
นี่คนหนึ่งนี่
แก้ว
ไก่ตีนเดียว
หนึ่งกับเจียวหมกพริกนะ
อะไร
ครั้งแรกนี่นะ
คักอยู่ได้นี่เนาะ
อ่อนอยู่
ยังบ่ทันแก่
แต่ดอกน้อยจำนี้ก็มีอ่อนอ่อน
ยังอ่อนอยู่
โอ้ยแม่นี่ลงเหยียบนี่ก็รอบโดดดิ
โอ้เว้าเลยมาเฮ้ย
เอ้า
คอได้นะ
อันยังอันนี้ฮะเบิ่ง
ไข่มือพักจงไอ้ไก่โต
ไข่ไก่ปลา โอ้แสดงว่าเจอสองหั่งเลย
เห็นแม่นบินเนาะ สองห้างแล้ว ห้างนึงนี่ท่านเราไปเบิ่ง
ระวังแต่ บัดมืออันนั้นเลยมันสิแตก
ว่าเจอบรถ
ต้องอันห่อจะบี
ไก่แม่อยู่บ้านนั่นสี่ห้าแม่ก็ไปเยอะมือพัก
เอาเมื่อให้ไก่อันไก่บ้านผักได้
ไก่บ้าน เจ็ดหน่วยห้างนึงนะห้างนี้เห็นไก่ลายก็ได้ ห้างเดียวเจ็ดหน่วย
กบนี่ท่านตายที่ทาง
เอาผัก คันมันออกก็จะลืมแบ่งกันมาในจักโต
เออ
เอาไว้ต่อ
<laughs> แบ่งเออ
โอเค แต่ว่าอันยังอีกอันหนึ่งได้เนาะยังอีกอันหนึ่ง
นี่ สี่หน่วย
โอ้ย
นี่เป็นเจ็ดโลด
แม่เก้าแล้ว
ลายเลยเนาะ
จะมีกระเตะ
ระวังแต่แตกเท่านั้นแหละ เมื่อนำรถ
ก็เหาะปอกปอกก็จบ รอดอยู่ก็ดี
เดี๋ยวนี้ก็มาหาตัดตีนเฮ็ดบดเลยก็เดี๋ยว สิแกง เอาเนาะ
แกงจนคอ
แกงเฮ็ดบดสนุกคอนะ หัวหน้าเพิ่นยังบ่ทันมา ในพานนั้นพระซิวเพิ่นก็บ่ได้หยังมื้อนี้เฮาก็บ่ได้หยังแต่ว่าบ่ต้นได้ไข่ได้เพิ่นนะถือว่าโชคดี
อันนี้วันหนึ่ง
ปัดเจอ ฮะ แล้วก็เฮ็ดอีกเนาะ
หนึ่ง
แล้วก็ แสดงว่าเจออันหาสองหั่งสำว่าสามหั่งผู้หั่งไก่ป่านะ บ่ดอนก็เจอ
มือยี่ได้ไก่ป่าเลย ซื้อแพงซื้อหมูตัวละพันโลด
แพงไก่ถ้าเป็นพวกไก่ตอหยังนี่ ตัวละพันเดี๋ยวนี้เขาขายนะ
ตกเป็นกี่กว่า600,000 700,000ละ
แต่อัน เวลาเราเอาไปผักเอากะมันบ่ได้อันนั้นหมดดอก มันก็บ่ได้ผักอันว่าจนมัน ทุกไข่ดอก
เมื่อเอาไข่เนาะโอ้ ไข่นี่เฮา
อืม
โอ้พอไปแล้วดาดแล้ว
เนาะ ไปบ่มื้ออื่นเฮา
ไปก็ไป
เราขึ้นเทิงเนาะ บางทีโชคดี
แต่วันนี้ตีท่องกูตีไว้นะมันเคยอ่อน
บางทีโชคดีเจอพานนอนหลับ
หยิบคอเลย
มีแต่เว้าแนวมันเป็นไปบ่ได้นะแต่ละอย่าง พอดีกินแล้วได้ซั่นนี่ เฮ็ดบดนี่
กำพืชนี่ละกำพืช โอ้ยมันนอเดือน11กินนี่คนมาหาโอ้ยบักหลายๆหนึง
บ่ คันเฮ็ดบดนี่มักกำพืชบ่ คันผู้สาวเด้
ผู้สาวกำ
บ่เอาบ่กำพืช
มาเอาแล้ว เอากำตึงเลย
โอ้โหดู
<laughs>
แนวนั้นอีกเลย
จะเอาไปเลยจ้ะ ละเลยว่าจะได้
บ่ได้คือเมียข้อยนั่นแหละข้อยสิ
มีจะละบ่
อ่ะ ตั้งตีนก่อน
โอ้ได้มีดกูคนเนาะมางวดนี้เนาะ
เออนั่นแหละครบยังวะ
อีตาดอนยันไม่มีอยู่มีดนะ
บ่มี
บ่มี
นี่แหละว่ากับทีมงานวันหนึ่งหนึ่งตัวแรกนะหนึ่งจำแจวนะ
อันนี้
บ่หนึ่งไก่บ่
อ่า
<laughs> ใกล้ดินเดียวเลย
อ่า
เป็นหนึ่งเฮ็ดแทน
ฮักโอ้เนาะ หักตัวนี้ก็โอ้ตัวนี้ก็แซ่บได้
ใกล้โตมีเฮา มื้อเช้ามีลุ้นอยู่มื้อเช้า
อืม
เอาไปได้มื้อเช้าเยอะนั่นนะ
แกงเห็ดบดใส่ไก่ต่อปีงู
ลำโพงบ่
วิสาม
ก็สุดยอดเลย
ลงไปพวกลงไปทำมะนาวคือเก่าใกล้ลายไปนะ
อืม
โทรศัพท์จริงให้คอยนึงแล้วมันไม่ได้ยินนะ
เออลำโพงใช่ได้เรื่องอยู่
เที่ยวนี่ก็ลายอยู่ไก่นะ
ลำโพงเสียงมันดัง
หายเลยมันอะนะ บ่ได้ยิงมันคือว่า
เอาไก่โตนี่ไปเลย
บ่ได้เรื่องไก่เต่าก็
นึ่งกับเห็ดนี่ไปเลย
มีแต่อยากชวนปิ้งเด้อเบิ่งไก่ตอก็
<laughs>
ตอก็บ่เข้า
มีคักจับไก่ป่าเลยเนาะ
เออแม่นมันบ่คือใด
เหนอมันได้
ไก่ป่านี่คือสมมุติ
โอ้แค่นี้เนาะ
เอาไป
มือพักนี่ก็เนาะ
เอาไปผัก
ไกลๆ
ได้นี่บ่
อ้อ อ้อแต่บียั่ง
แม่นบ่
ไก่ป่านะอ้อแต่บียั่ง
เอาเถอะนะเฮ้ยแม่มันโค้เนาะ
โคกับบียั่งได้
ไม่กิน
มันเป็นแนวใด
มันอันนั้นคือไปเลยนี่ ตายชนหลายแล้วมันออกมาแล้วก็
อืม
พักแล้วก็
เคยพักแล้วบ่
พักแล้วเล้งมาแล้วไก่นี่นะ
อืม
แต่มีโลกบ้าเจ็ดโตละ
เออมันต้องรอดนะ
มันกอง เก่งแล้วความเลี้ยงอันนั้นนะ
นี่ได้ไก่ป่าพันธุ์แท้เนี่ยไก่โตเนี่ย มันหันคือเลย
มันใหญ่ๆแล้วก็ตายครับซ้ำนกคุ้ม มีเกินซ้ำนกคุ้ม
กินข้าวยาวเลยอาบน้ำอาบน้ำแล้วก็มานอนนอนสบายเลยมันนะ
ได้เนื้อกวางอะ
มันได้แกงใส่ผักหวานนี่
แกงอะบ่
แกงยัง
ว่าจากลาบแล้วกันหนึ่งเฮ็ด
นึ่งเฮ็ดลาบนกโคอะไร
หนึ่งเฮ็ดลาบนกข้อ
พักว่าแล้วนึ่งเขาเดียวเลย
เพราะวางนึงเดียวล่ะ
เออผักหวานพร้อมหนึ่งผักหวานโอ้คักเลย
ใช้แล้วปรุงแล้วส่งปรุงแล้วมาแล้ว
มันอยู่บ่
นาน
โอ้พอ ทุ
ได้ไก่ตัวหนึง
บ่ดอนได้ไก่ป่ามาอีกแล้ว
<laughs>
โอ้แน่นอนแน่นอน
ทีเลยอันนั้นมานะ
อะไร
ไข่มานะ
ไก่ผูก็มีไข่วะ <laughs> มีแต่ไข่ลังมาเลย
บ่เห็นห้างมานะ
บ่ทันได้เอา
ไม่เอา
มัน บินออกก่อน ไปเว้นนี่
เช้ามา
คนยิงเป็นบ่ได้ยิงให้มันหมุน
อันนี้เดี๋ยวเฮาอันนั้นก่อนปิ้ง ปิ้งแล้วก็เดี๋ยวสิมาลาบได้
บ่เป็นตาได้กินยอดเด้
เฮ็ดคักๆได้ เออแป้งจุบเจือ เออ อะยิวอะยิว
แบบนี้บ่
เอ้ยเยี่ยม
เพื่อคือเงงนี่
มันจังหวะนะ
ปิ้งกินนี่แหละ
งูก็มีพิษซำได้ก็บ่ได้หยังเนาะ
ปิ้งแกมน้ำมันน่า
งูก็งูกำผึด งูก็งูกำผึด
อันนี้ได้
เออ โยเฮ็ดก็ยังกำผึดล่ะ
กำเขากับพืชอ๋อคือการงูกันเนาะ
เฮ็ดได้ปิ้งบ่
ปิ้งแก้มน้ำไว้หน้าไอ้ตะดอนเว้า
เออนั่นน่ะอีก บ่
ลิงมันเดี๋ยวลูก
คิดว่าบ่จับดอกตั้งแต่ไก่ เฮาเอาเป็ด ให้มันเลี้ยงเป็ดมันก็ยังเลี้ยงเนาะ
ไก่เป็ดเธอไก่พักกันยังโอ้โน
เออ
ซับเสือบิซับ หาบิเยอร์เขาเห็นเขาเลี้ยงนะ
นั่นน่ะบ่ใหญ่
อืม
เลี้ยงยากเลี้ยงไก่ป่านี่
อ๋อถูกเป็นคนมันแท้นี่
มันเป็นเลยเนาะ สัตว์อื่นคือใดมันเนาะ
อืม
เนี่ยคือมาลกคนลกตีมัน ยันบิน
นี่เดี๋ยวเฮามาหาลาบนกบัดนี้
มันบ่ใหญ่มันอาหารการกินเนี่ยมันบ่กินคือไก่บ้าน
มันก็ปล่อยอยู่แต่ไหพี่
ไปเลย <laughs> เต็กไปเลย
ทานั้นแล้วก็ตัดถอน
โอ้นี่เรากินข้าวยาก
ของหลายอยู่
เนี่ยกินบ่อึดบ่อยากเราจะกินกับแก่นี่ละ
พอดำคลักเลยเนาะ
ดำเหมี่ยมเลยเนาะ
นี่กัดชัดมั้ยนะ
ต้มซั่วดอกจังแซ่บ
บ่มี
บ่ ต้มซั่ว
เออ ต้มบ่
มันยังแซ่บ ต้มไว้
โอ้ย
เครื่องเฮาครบอยู่
อัน กระหอกนี่ก็ต้มซั่ว
ต้มบ่อันนี้นะเฮ้ย
ครับมันว่า
หนึ่งผักหวานเฮา หนึ่งผักหวานกับหนึ่งเฮ็ดเลยนี่สองอย่างอยู่นี่ ส่วนอันนี้ก็ เฮาคั่วให้มันสุกก่อน ลาบนกข้อมันนี่
มาเรา
ลาบนกข้อกินกับ หนึ่งผักหวานแล้วก็หนึ่งเฮ็ด
แม่กับก่อนแล้ว
แทนเราก่อนเนี่ย
มามันคือรอบอันนี้นะ มาแต่เธอได้หรอกไก่
อย่ามันเมิด
มันนี่จะเต็มเต็มแล้วเนาะ
โย
มาใหม่เลย
สมิตาไก่คืนในโลก โอ้หมดแล้วหมดแล้วโย่ เอามาน้อยฉะนั้นบ่วะ
ยังก็หมด
ปืดเนาะ
นี่มันแม็กมันถืออยู่
เพราะนั้นในพอบางได้ตัวหนึ่งครับบ่ยิ่ง
โอ้ ใช่ยิ่งดอกบาง
เนาะ กว่านกปิปลีไว้เสียดอ่ะ
เออกว่าอะไร
ว่าแล้ว กระหอกใหญ่กว่าไว้ยิ่งกระหอกแล้วอ่ะ
เอานางเขาเพิ่งเนี่ย
นั่นแหละ
โอ้ ถือว่าลงตัวได้ไหมนี่
เอาเรื่องเนี่ย เลย
ลองชิมเหมือนกัน
มันสุกละ
พึ่งเพิ่นเปิดเลย
จังสิ
จะน้อยไป หวาน
จังสิขึ้นนิโปะเนี่ย พอเถอะบ่โดนตักเป็นแต่สิแสบบาดนี่
แซ่บ มันแซ่บได้คนตักได้
ขอก็ดอกคีนะ
นี่
โอ้จาม
กระเทียม ลูกโดดตัวนี้
กินเนาะ มือแล้วยังออกมาเครื่องชมเครื่องก็ได้
<laughs> ลืม
แม่นแหละ
โอ้หนึ่งเห็ด
ผักมะนาว
ผักหวานพี่แซ่บนะ
ทำนี้ไม่ได้กินได้หนึ่งเห็ดเลย
ผักหวานกับหนึ่งเฮ็ดเนาะ
อืม
เห็ดยังมันไม่ได้อ้อยามนี่
แน่ ลืมนึ่งเข้า
อันนี้หนึ่งนะ
อ๋อ
ไม่ได้หลายเลยมื้อนี้นึ่งเห็ดผักหวานตับนกคอมา
เอ้ยลองเบิ่งหนึ่งเฮ็ดนะ
กินข้าวแรง
ก็บ่เก้าห้อยนะจังน้อย โอ้ หนึ่งเฮ็ดนะ
โอ้ยบ่
โอ้ ต้มงูเฮาไว้กินมื้ออื่นพุ่นแล้วนะมื้อนี้ แต่นี่ก็หลายแล้วเนาะ
เสียของไงด้วย ได้นี่กินหลายเขาละ
อืม รอบมานนะรอบนี้
ไม่ใช่เกิดเพิ่งโน่หนึ่ง
ไม่ชื่ออะไร
นั่นแหละ
เอาเกิดมาโห้ยเชื่อ
ก็ห้อยใส่หนึ่ง
ฮะ
พอดีละ
อย่ามันถือผักหวาน
แยงเนาะ
น้ำตาลกาวบ่
บ่แล้ว
อืม
บ่งบ่ เพิ่งโน่บ่เชื่อเกิดบ่
ใส่ดอกเกลือนะ
ชื่อตัวเกิดแล้ว
มาเลยกินข้าวน้ำกัน
แซ่บแซ่บแซ่บ
มากับพี่ท่านเลย
ลำนกข้อแล้วก็
มา
เฮ็ดหนึ่งเฮ็ดอะไรกันหนึ่งนะอันยังในบ้าน
อยู่อารมณ์บาพิทันโลด
ของหายะได้เฮ็ดงามนี้เลย
แซ่บนะ อืม
ไปได้ลงโต
อืม
ลำนกข้อแล้วก็
ลาก็มีของ พักกับนี่คือว่า
หนึ่งพัก มันก็สุดนี่
อย่างกับต้นสองคน
อิ่มเลยพอแล้วคำสุดท้าย
นี่ก็คำสุดท้าย อิ่มจงกินมื้อเช้า ที่ด่าอยู่นี่กะ
มีมือเนื้อ กินคักขนาด
หนักกับในพาน
ทั้ งหนึ่งเฮ็ดทั้งหนึ่งพัก
นะครับผสมเนาะ
แล้วก็ลาบนก โอ้ อ่ะ โอ้อิ่มแห้งเลยเนาะ มาได้ ปิ้งไว้บ่นี่ฮะ
ปิ้งชำลาไว้ตัวนี้ ตัวนี้ก็ต้มไว้
กระหอก กับอัน
ต้มงู
ต้มงู
เจ้าก็กินบ่ต้มงูนะ กินบ่
กินอยู่
เดี๋ยวเรากินไป
อ่ะ กินข้าวกินน้ำเรียบร้อยก็จบคลิปแล้วทุกคนนะคือเก่า เดี๋ยวจังได้กับบุและคลิปหน้า วิดีโอหน้าบุและพบพ้อกันใหม่เด้อบ๊ายบาย